สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว CHANOKNAN KARAKET นะคะ วันนี้จะมานำเสนอการโปรแกรมว่าคืออะไร มีขั้นตอนยังไง ภาษา C ใช้โค้ดยังไงนะคะ การโปรแกรมคือขบวนการของการวางแผนจัดลำดับคำสั่งต่างๆ ที่สั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามลำดับขั้นตอนที่ได้วางแผนไว้เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ค่ะ ตัวอย่างลำดับขั้นตอนของโปรแกรมการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้าใดๆ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการรับข้อมูลด้านกว้างและด้านยาว ขั้นตอนที่สองคือคำนวณพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขั้นตอนที่สามคือแสดงผลลัพธ์ ขั้นตอนการพัฒนาโปรแกรมนะคะ หนึ่ง วิเคราะห์และกำหนดปัญหา สอง พัฒนาอัลกอริทึม สาม การเขียนโปรแกรม สี่ การทดสอบและแก้ไขปัญหาโปรแกรม ห้า เขียนเอกสารประกอบโปรแกรม และ หก นำไปติดตั้งบนคอมพิวเตอร์ที่ต้องการใช้จริงค่ะ ภาษาคอมพิวเตอร์นะคะ จะเป็นภาษาที่มีกฎเกณฑ์ไวยากรณ์ สัญลักษณ์ และคำเฉพาะที่ใช้สร้างและประกอบเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ค่ะ มีทั้งหมด ห้า ระดับ คือ หนึ่ง ภาษาเครื่อง สอง ภาษา Assembly สาม ภาษาระดับสูง สี่ ภาษาระดับสูงมาก ห้า ภาษาธรรมชาติค่ะ โครงสร้างการควบคุมพื้นฐานนะคะ หนึ่ง การทำงานตามลำดับ จะเป็นการลำดับคำสั่งเพื่อระบุว่าคำสั่งใดจะกระทำก่อนและคำสั่งใดจะกระทำต่อไปนะคะ สอง การเลือกเป็นโครงสร้างคำสั่งที่สามารถกำหนดทางเลือกที่จะกระทำคำสั่งใดในขั้นตอนต่อไปภายใต้เงื่อนไขที่เหมาะสม สาม การทำซ้ำเป็นโครงสร้างคำสั่งที่เป็นโครงสร้างคำสั่งที่สามารถควบคุมให้กระทำคำสั่งชุดหนึ่งซ้ำหลาย ๆ ครั้งภายใต้เงื่อนไขที่เหมาะสมค่ะ ตัวอย่างการพัฒนาโปรแกรมนะคะ ปัญหาคือบริษัทแห่งหนึ่งต้องการพัฒนาโปรแกรมคำนวณค่าตอบแทนของพนักงาน โดยบริษัทกำหนดอัตราค่าตอบแทน สามสิบ บาท ในการทำงานชั่วโมงปกติ และกำหนดอัตราค่าตอบแทนล่วงเวลา หากทำงานเกิน สี่สิบ ชั่วโมง เป็นอัตรา หนึ่งจุดห้า เท่าของอัตราปกติ ตัวอย่างเช่น สมมติว่าพนักงานคนนี้ทำงานทั้งสิ้น ห้าสิบสอง ชั่วโมง พนักงานคนนี้จะได้รับค่าตอบแทนทั้งสิ้นเท่าไหร่ ค่าตอบแทนชั่วโมงปกติ สี่สิบ ชั่วโมง คูณกับค่าตอบแทน สามสิบ บาท จะเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย บาท ค่าตอบแทนล่วงเวลา สิบสอง ชั่วโมง คูณกับอัตรา หนึ่งจุดห้า เท่า คูณกับค่าตอบแทน สามสิบ บาท จะเท่ากับ ห้าร้อยสี่สิบ บาท รวมค่าตอบแทนทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทค่ะ วิเคราะห์และกำหนดปัญหานะคะ เริ่มจากข้อมูลนำเข้า เป็นเรทค่าตอบแทนและชั่วโมง ส่งไปยังขบวนการ เป็นขบวนการคำนวณค่าตอบแทนชั่วโมงปกติ และคำนวณค่าตอบแทนล่วงเวลา และรวมค่าตอบแทน ส่งไปยังข้อมูลออกจะเป็นแสดงผลรวมค่าตอบแทนทั้งหมดค่ะ อัลกอริทึมนะคะจะคือลำดับการทำงานเขียนอยู่ในรูปของ pseudocode หนึ่งก็คือรับข้อมูลเรทค่าตอบแทน สอง รับข้อมูลชั่วโมง สาม ถ้ามีการทำงานเกิน สี่สิบ ชั่วโมง ค่าตอบแทนจะเท่ากับคำนวณค่าตอบแทนชั่วโมงปกติ บวกคำนวณค่าตอบแทนล่วงเวลา ถ้าไม่เกินชั่วโมงจะตอบแทนด้วยค่าตอบแทนเท่ากับคำนวณค่าตอบแทนปกติค่ะ สี่ แสดงผลค่าตอบแทนค่ะ ภาษา C นะคะ เกิดขึ้นในปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง พัฒนาภาษา C ขึ้น เป็นภาษาที่ใช้เขียนระบบปฏิบัติการ เป็นภาษาที่มีความยืดหยุ่น ไวยากรณ์ง่าย และทำงานได้เร็วกว่าภาษาอื่นๆค่ะ นี่คือตัวอย่างของภาษา C นะคะคำอธิบายโปรแกรมนะคะ ในภาษา C เริ่มต้นด้วย slash ดอกจัน และสิ้นสุดด้วยดอกจัน slash ใช้เขียนคำอธิบายหลายบรรทัดติดต่อกัน ดังตัวอย่างข้างล่างค่ะ ในภาษา C จะเริ่มต้นด้วย slash slash และสิ้นสุดเมื่อจบบรรทัดด้วย slash slash เช่นกันค่ะ ดังตัวอย่างข้างล่างค่ะ ใช้ได้ทั้งสองแบบใน C compile นะคะ โครงสร้างโปรแกรมภาษา C เอ็น ไอ ที เป็นชนิดค่าส่งกลับค่ะ main คือชื่อฟังก์ชันหลักค่ะ ส่วน return zero คือส่งค่าศูนย์กลับค่ะ คำสั่งแสดงผลนะคะ รูปแบบคำสั่งจะเป็นดังตัวอย่างค่ะ print เป็นตัวแปรที่กำหนด print เป็นตัวแปรที่กำหนดให้ output ส่งค่าไปที่ standard ซึ่งหมายถึงจอภาพนะคะ ตัวอย่างดังนี้ค่ะ ผลลัพธ์จะแสดงออกมาเหมือนกันนะคะ ส่วนประมวลผลก่อน include จะเป็นการให้แทรกเนื้อหาของ hidden file เอาไปรวมกับโปรแกรมที่กำลังจะแปล เอส ที โอ จะเป็น hidden file ส่วนคำสั่งที่ช่วยให้เราสามารถใช้คำสั่งการนำเข้านำออกข้อมูล ด้วยอุปกรณ์มาตรฐานได้ เช่น คำสั่ง print เป็นการแสดงผลทางจอภาพ เมื่อ compile โปรแกรมจะมีการกระทำดังนี้ คือเอาคอมเมนต์ออกจากโปรแกรม ทำตามขั้นตอนดังสไลด์ต่อไปค่ะ การประมวลผลด้วยภาษา C โปรแกรม จะเริ่มจาก source code object code executable code ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ